ผมจะอธิบายวิธีการที่ผมทำให้หัวไหล่ของผมใหญ่ขึ้น แล้วทำไมกล้ามเนื้อหัวไหล่สำคัญมากสำหรับผู้ชายทุกคนที่ต้องการให้หุ่นหน้าตาดีที่สุดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวิดีโอนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดนะครับว่าทำไม train หัวไหล่มันสำคัญ ผมก็จะพูดถึงว่า train หัวไหล่ยังไง แล้ว 3 ส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่มันคืออะไรบ้าง แล้วข้อที่ 3 ผมก็จะพูดถึงประสบการณ์ของผมแล้วสิ่งที่ผมทำผิดพลาดตอนที่ผม train หัวไหล่นะครับอย่างนี้มันสำคัญเพราะว่าผมต้องการให้เพื่อนๆรู้เพื่อจะได้ หลีกเลี่ยงทำสิ่งที่ผมผิดพลาดตอน train ในยิมเองนะครับข้อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือทำไม train หัวไหล่มันสำคัญ ถ้าเกิดใครที่ต้องการให้สร้างกล้ามแล้วให้หุ่นของเราหน้าตาดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะผู้ชาย train หัวไหล่มันสำคัญมาก เพราะว่ามันจะทำให้ upper body ของเรามันดูกว้างกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครดูวิดีโอนี้แล้วไม่ได้สนใจที่จะให้กล้ามเนื้อหัวไหล่มันใหญ่หรือไม่ได้สนใจที่จะให้หุ่นของเราดูดี มันยังสำคัญที่จะ train หัวไหล่นะครับ มันมีข้อดีอย่างมากเลย เช่น มันจะช่วยทำให้ข้อต่อหัวไหล่ของเราแข็งแรงขึ้น มันจะช่วยกับ mobility มันจะช่วยกับ stability ก็คือการที่นิ่งๆ กับการขยับของข้อต่อนะครับ แล้วมันก็ดีมากกับ posture ก็คือรูปร่างของหลังส่วนบนมันหน้าตายังไงนะครับ โดยเฉพาะหลายคนในโลกวันนี้เขาจะนั่งออฟฟิศนั่งข้างหน้าโต๊ะคอม posture ของเขารูปแบบของหลังส่วนบน มันจะหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วพอเรา train หัวไหล่เนี่ยเล็กโดยเฉพาะหัวไหล่ส่วนหลังนะครับ เราจะทำให้เราสามารถหลังตรงๆได้ มันหลีกเลี่ยงทำให้หลังของเราค่อม ถ้าเพื่อนๆจำวิดีโอที่ผมบอกเรื่อง functional training มันทำให้กิจกรรมที่เราทำทุกๆวันที่บ้านหรืออยู่ข้างนอก เช่น เราต้องยกอะไรหนักๆ overhead ของเรา มันจะทำให้อันนี้ง่ายกว่านะครับ ถ้าเกิดหัวไหล่ของเรามันมีแรงเยอะครับ แล้วตอนนี้เราจะพูดถึงส่วนของหัวไหล่นะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่มันจริงๆ แยกเป็น 3 ส่วนได้นะครับ ก็คือหัวไหล่ด้านหน้าภาษาอังกฤษเรียกว่า front delt ส่วนกลางก็คือ mid delt แล้วส่วนหลังก็คือ rear delt คำ delt D E L T ในภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดเพื่อนๆ คุ้นกับ Latin หรือ anatomy นิดหน่อยจะรู้ว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ชื่อจริงก็คือ deltoid muscle นะครับ เพื่อความง่ายเราแค่เรียกเป็น delt แทนที่เรียกเป็น deltoid นะครับ สรุปแล้วกล้ามเนื้อหัวไหล่มันมี 3 ส่วน ก็คือส่วนหน้า ส่วนกลางกับส่วนหลัง มันสำคัญมากที่เราจะ train 3 ส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ในโปรแกรมของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสนใจแค่หน้าตาของเราจะเป็นไงบ้าง หรือเราอยากให้ตัวของเราดูกว้างขึ้น มันสำคัญอย่างมากที่เราจะ train mid delt เป็นพิเศษทำไม ถ้าเพื่อนๆคิดดูตอนเรามีกล้ามเนื้อหัวไหล่ มันก็จะทำให้ตัวของเราดูใหญ่กว่านิดหน่อย โดยที่ธรรมชาตินะครับ มันจะทำให้หัวไหล่ของเราดูกว้างกว่า ไม่ใช่แค่ใหญ่กว่า วิธีการ train แต่ละส่วนมันจะแล้วแต่ว่ามันเล่นท่าไหนในยิมนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิด train กล้ามเนื้อหัวไหล่ คนจะอัตโนมัติคิดถึงท่า overhead press ที่เราใช้บาร์เบลหรือดัมเบลหรือใช้เครื่องในยิมก็ได้ที่เราจะดันมือไปข้างบนนะครับ ใช่ อันนี้เป็นท่าออกกำลังกายดีมากที่จะเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่ แต่ว่าท่านี้มันจะเล่นแต่กล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหน้า อาจจะโดนส่วนกลางนิดหน่อยด้วย แต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นกล้ามเนื้อด้านหน้า โดยเฉพาะช่วงที่เราทำท่าของเราเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเราเอาอกออกมา นั่นมันเป็นวิธีการถูกต้องที่ผลัก บางคนอาจจะลืมข้อนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนที่เล่นท่า bench press ก็คือท่าผลักแนวนอนที่เราจะเล่นกล้ามเนื้ออก หลายคนคิดว่าเล่นแต่กล้ามเนื้ออก แต่ว่ามันก็โดนกล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหน้าด้วย วิธีการที่เราจะ train หัวไหล่ส่วนกลาง mid delt ก็คือเราจะทำ lateral raise lateral ในภาษาอังกฤษมันแค่แปลว่าเราออกไปข้างๆนะครับ หน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ ท่าที่ดังมากสำหรับอันนี้ก็คือจะใช้ดัมเบล แต่ว่ามันก็ใช้เคเบิลได้ด้วย ช่วงที่มีล็อกดาวน์บางคนอาจจะเลือกที่ทำ resistance bands หรือยางไม่ใช่หนังกระติก แต่ว่ายางในยิม เพื่อจะให้ความตึงเครียดเยอะนิดหน่อยตรงกล้ามเนื้อหัวไหล่ครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากโดนหัวไหล่ส่วนหลัง เราก็ทำเป็น pull up หรือทำเป็น row ก็ได้นะครับ แล้วแต่มือของเรากว้างขนาดไหนตอนเราทำ pull up หรือกว้างขนาดไหนตอนที่เราทำท่า bent over row มันก็จะโดนหัวไหล่ส่วนหลังเป็นนิดหน่อยนะครับ สรุปแล้วใน 3 ส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ที่เราเล่น มันมีแค่ mid delt ที่จะใช้ท่า isolation เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืม overhead press ที่เราโดนกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้า แล้ว bent over row หรือ pull up ที่เราโดนกล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหลัง มันจะเล่นท่า compound เป็นส่วนมากนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลอันหนึ่งว่าเพื่อนๆต้องระวังตอนทำโปรแกรมนะครับ หลายคนเข้าไปยิมอาจจะคิดว่าเราแค่ดันน้ำหนัก overhead แล้วนี่จะโดนหัวไหล่ อันนี้มันจริงเป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าอย่าลืมนะครับ เราทำ overhead press อย่างเดียว มันจะโดนหัวไหล่ด้านหน้านะครับ มันไม่ค่อยโดนส่วนหลัง อาจจะโดนส่วนกลางแค่นิดหน่อย โอเค แล้วตอนนี้ข้อ 3 ในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงประสบการณ์ของผม แล้วสิ่งที่ผิดพลาดที่ผมทำ ถ้าเกิดใครดูวิดีโอเมื่อก่อนจะรู้ว่าผม train 7 ปี ช่วงที่ผม train โดยเฉพาะช่วงแรกๆ ผมรู้สึกว่าจุดแข็งของผมก็คือกล้ามเนื้ออกแต่ละครั้งที่ผม train เสร็จ โดยเฉพาะ chest day แล้วผมไม่ได้ใส่เสื้อ ผมสังเกตว่ากล้ามเนื้ออกของผมมันจะใหญ่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าดูหุ่นของผมส่วนอื่นในร่างกายของผม หัวไหล่ของผมมันไม่ได้เป็นจุดแข็งนะครับ มันส่วนมากมันไม่ค่อยมี definition มันไม่ค่อยมีโทน ฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีช่วงหนึ่งประมาณปีหนึ่งหรือ 2 ปีที่แล้ว ที่ผมรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนนิดหน่อยแล้ว วิธีการที่ผมต้องการให้หัวไหล่ของผมใหญ่ขึ้น ก็คือผมทำท่า lateral raise อย่างมากเลยในโปรแกรมของผมนะครับ ผมก็ยัง train กล้ามเนื้ออก แต่ว่าตอนที่ผมเข้ามาในยิม ตอนที่ผมทำ push day ก็คือกล้ามเนื้ออกหัวไหล่กับ tricep กล้ามเนื้อผลักนะครับ แทนที่เริ่มกับกล้ามเนื้ออกตลอด ไม่ใช่ ผมจะเริ่มกับกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วย มันสำคัญว่าท่าแรกในทุก training session ที่เพื่อนๆเล่นในยิม มันเป็นท่าที่เราต้องการโฟกัสมากสุดนะครับ เหตุผลนี้เพราะว่าช่วงแรกๆของ session กล้ามเนื้อของเรามันสด มันยังไม่ค่อยเหนื่อย ฉะนั้นเนี่ยผมสังเกตว่าเอ้ยถ้าเกิดผมเริ่มทุก session เล่นอกไม่น่าอกของผมดูดีแล้วโทนอย่างมาก แต่ว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่มันไม่ค่อยโทน เพราะว่าตอนผมสมมติทำ barbell bench press อย่างเหนื่อยแล้ว ตอนผมเล่นท่าที่ 2 เช่นหัวไหล่กล้ามเนื้อหัวไหล่ของผมมันเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว เพราะว่ากล้ามเนื้ออกส่วนหน้ามันก็โดนเล่นนิดหน่อยแล้ว ตอนที่ผมทำ bench press ครับสรุปแล้วนี่เป็นสิ่งผิดพลาดอันแรกของผมนะครับ ก็คือ train กล้ามเนื้ออกเป็นท่าแรกวัน push day นะครับ พยายามอย่าทำอย่างนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ว่ามันมีกล้ามเนื้ออันไหนในร่างกายที่มันอ่อนหรือมันไม่ค่อยแข็งแรง พยายามเริ่มกับอันนั้นก่อนนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดเราต้องการโฟกัสกับอันนั้น แล้วสิ่งผิดพลาดอันที่ 2 ของผมก็คือผมทำท่า lateral raise ไม่ค่อยเยอะ volume ของมันมันน้อยมาก ผมเคยคิดว่าอ้อผมต้องการให้หัวไหล่ของผมใหญ่ขึ้น ฉะนั้นเนี่ยผมจะทำท่า overhead press อย่างมาก เหมือนที่ผมบอกนะครับ อันนี้มันจะโดนกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้า แต่ว่าหัวไหล่ส่วนกลางมันจะไม่ค่อยโดนนะครับ วิธีการที่เราจะโดนหัวไหล่ส่วนกลางก็คือทำ lateral raise แล้ว <laughs> ผมทำ lateral raise อย่างมากเลยนะครับ ผมทำอย่างน้อย 4 เซต มีบางครั้งในโปรแกรมของผม ผมทำเป็น drop set ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจมันคืออะไร drop set มันแค่แปลว่าเรายกประมาณ 10 หรือ 12 rep พอเรายกถึง failure ก็คือยกจนถึงไม่ไหวแล้ว เราเอาน้ำหนักลงมา แล้วเราเอาดัมเบลหรือน้ำหนักอะไรเบากว่านี้นิดหน่อย แล้วยกทีเดียวเลยนะครับ พูดง่ายๆมันทำเหมือน 2 เซตติดกันโดยที่ไม่พักเลยนะครับ drop set มันคืออย่างนี้ เซตที่ 2 ใน 2 อันที่ติดกัน น้ำหนักมันจะเบานิดหน่อย เป้าหมายของนี้ก็คือเราต้องการให้ train กล้ามเนื้อของเราให้หนักสุดนะครับ push limit ของเรา push การแข็งแรงของเรามากกว่านี้นะครับ ข้อดีของ drop set ก็คือมันทำให้เราสามารถ train volume มากกว่านี้ใน session อันหนึ่งนะครับ สรุปแล้วมัน work ไหม ผมคิดว่าใช่นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูหุ่นของผมหลายปีที่แล้วที่ผมเล่นแต่ overhead press ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผลกับหน้าตาของผมนะครับ อกของผมเหมือนที่ผมบอกดูไม่เลวทีเดียว แต่ว่าทุกครั้งตอนที่ผมมองตัวเองในกระจก ผมเห็นเลยว่าตรงนี้หัวไหล่ของผมมันดูแบบแบนมาก ถ้าผมดู inspiration สำหรับพวกนางแบบพวก supermodel พวก fitness influencer บางคนที่โอเคยอมรับเขาอาจจะ ไม่ได้ธรรมชาติตอนที่เขา train แต่ว่าหุ่นของเขาหัวไหล่มันจะเหมือนกลมๆนิดหน่อยนะครับ ผมอยากได้หน้าตาอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วพอผมทำ lateral raise อย่างมากในโปรแกรมของเรา train อย่างหนักทุกเซตมันผลักให้ failure ผลักให้สุด แล้วข้อสำคัญให้ฟอร์มดี สิ่งที่ผิดพลาดตอนหลายคนทำ lateral raise ก็คือเขาจะ swing โดยเฉพาะสะโพกของเขาจะ swing ไปข้างหน้า swing ไปข้างหลัง โอเค ยอมรับถ้าเกิดเราผลักตัวเองให้สุด rep สุดท้ายมันอาจจะมีการ swing นิดหน่อย แต่ว่าเราไม่ควรจะทำอย่างนี้เกินนะครับ ช่วงนี้หลังที่ผม train push session นะครับ ถ้าผลักผมก็จะถ่ายเซลฟี่ในกระจก แล้วยอมรับหุ่นของผม ผมก็สะใจกับหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ หัวไหล่ของผมมัน definition มันโทนมากกว่าแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าผมจะเล่นพวก lateral raise อย่างมาก lateral raise มันไม่ต้องใช้แค่ dumbbell นะครับ มันใช้ cable ทำได้ cable ของมันข้อดีผมเคยพูดมาแล้ว resistance มันจะเท่ากันนะครับ มันไม่สำคัญว่ามือมันอยู่สูงหรือต่ำหรือกลาง Resistance มันจะเท่ากัน แต่ว่าดัมเบลความตึงเครียดมันจะแค่สูงตอนที่มือของเราสูงนะครับ ตอนมือเราค่อยๆเอาลงมาอย่างนี้ โดยเฉพาะตอนมือมันชิดกับตัวเรา ความตึงเครียดน้อยมากสำหรับกล้ามเนื้อหัวไหล่ของเรานะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมผมเล่นเป็น dumbbell lateral raise แล้ว cable lateral raise ทำเป็น 2 อันนะครับ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมสิ่งสำคัญที่จะให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้น ก็คือต้องพยายามกินโปรตีนให้เยอะ ผมเคยพูดอย่างนี้หลาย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 ครั้งแล้ว แต่ว่าหัวไหล่ของผมมันจะใหญ่ขึ้นเป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดผมไม่ได้กินอาหารให้เยอะ กินแคลอรี่ให้เยอะแล้วกินโปรตีนให้เยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกินโปรตีนให้เยอะมันจะช่วยกับการสร้างกล้ามในยิมครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูวิดีโอนี้ ผมหวังว่าเพื่อนๆได้ไอเดียดีขึ้นแล้ววิธีการที่จะให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดต้องการให้หุ่นของเราหน้าตาอย่างดี โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายนะครับ ผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยสนใจ upper body อาจจะสนใจ lower body กับกล้ามเนื้อก้น แต่ว่านี่มันเป็นประสบการณ์ของผมตอนเล่นในยิมนะครับ ถ้าเกิดใครพลาดวิดีโอเมื่อก่อนที่ผมออกเกี่ยวกับเรื่องบาดเจ็บและวิธีการ train ยังไง แล้วให้มันดีขึ้นยังไง เพื่อนๆอย่าลืมกดวิดีโอลิงก์หลังจากอันนี้นะครับ ถ้าสนใจดู fitness content ที่จะออกทุกอาทิตย์ อย่าลืมกด subscribe หลังจากอันนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ